ไอหานฉันขอแฟ้มลูกค้าหน่อยดิ
ได้จะเอาแบบไหนอะแบบแข็งหรือแบบอ่อน
แบบแข็ง
สีมืดหรือสีสว่าง
เออและไอ้สีสว่างเนี่ยมีสีอะไรบ้างอะ
ก็อย่างสีเหลือง
Yellow
มะม่วง
Mango
แล้วเต่าอ่ะ
เตา เตาก็อัง
โอ้ย พอได้แล้ว ทำงานเถอะครับพวกคุณทั้งสอง
<laughs> ก็งานมันเครียดอ่ะให้พวกฉันได้ทำอะไรเบาสมองหน่อยเถอะ
นั่นสิใครเขาจะไปตั้งใจทำงานเหมือนคุณกันตลอดเวลาล่ะครับว่าที่หัวหน้าคนต่อไป
พอเลย ถึงฉันจะได้เป็นหรือไม่ได้เป็นหัวหน้า ฉันก็ตั้งใจทำงานอยู่ดี พวกแกก็หัดจริงจังกับงานบ้างเถอะ
เออเออก็ได้ ว่าแต่
ไอ้จริงจังนี่จอมแก่นปะ
อันนั้นมันชินจังเว้ย พอใจพวกแกหรือยัง หึ
มันต้องแบบนี้สิวะเพื่อน
อืม เนื้อหมูร้านนี้หมักดีจังเลยอ่ะหมูนุ่มมาก
แค่หมวยชอบอ่ะ กันก็ดีใจแล้ว
แล้วเรื่องตำแหน่งของกันเป็นไงบ้างวันนี้มีอัปเดตอะไรไหม
ก็หัวหน้ากันเขาบอกว่ากันอ่ะ มีเกณฑ์จะได้เลื่อนตำแหน่งเป็นหัวหน้าภายในสิ้นปีนี้อ่ะ
งี้กันก็ได้เงินเดือนเพิ่มขึ้นนะดิรู้ไหมว่าหมวดวางแผนไปเที่ยวอีกหลายที่เลยนะ
เห็นบ่นว่าอยากไปเที่ยวญี่ปุ่นหลายรอบแล้ว เตรียมซื้อเสื้อกันหนาวอุ่นๆไว้ได้เลยนะ
เออตอนที่หมวยมารอกันอะหมวยเห็นผู้ชายคนนึงนั่งรถหรูๆออกไปด้วยนะเขาเป็นใครหรอ
ไอคนที่หมวยพูดถึงอ่ะมันชื่อนาย มันเป็นลูกเจ้าของบริษัท กันอ่ะไม่ค่อยชอบมันหรอก มันไม่ค่อยทำงานแล้วก็ชอบสร้างปัญหาให้บริษัท ฮะ นี่พวกแกโดนจ้างออกเหรอ
อืมฉันโคตรเคว้งเลยอะไม่รู้จะทำยังไงแล้วเนี่ย
แล้วทำไมต้องเป็นพวกแกด้วยวะ หัวหน้าเขาให้เหตุผลอะไรปะ
เขาแค่บอกมาว่าตอนเนี้ยบริษัทกำลังประสบปัญหาเรื่องการเงินอ่ะ แผนกอื่นก็โดนด้วยนะไม่ใช่แค่พวกฉันสองคน
เป็นไปได้ไงวะ แล้วทำไมเราไม่รู้ข่าวจากบริษัทเลย ว่าบริษัทอะกำลังประสบปัญหานี้อยู่
เท่าที่รู้มานะไอ้นายมันเอาเงินของบริษัทไปลงทุนแล้วพอมันทำเจ๊งการเงินของบริษัทก็เลยมีปัญหา
ไอ้นายอีกแล้วเหรอวะ ผมด้วยเหรอครับหัวหน้า
ผมไม่ได้อยากทำแบบนี้หรอกนะ แต่เบื้องบนเขาสั่งมา ผมเสียใจด้วยนะกัน
นี่แปลว่ากันตกงานแล้วเหรอ
แต่หมวยใจเย็นก่อนนะ เดี๋ยวกันจะพยายามหางานใหม่ให้ไวที่สุดเลย
แสดงว่ากันก็จะไม่ได้เงินเดือนแบบที่เราคุยกันไว้ใช่ไหม
อืม
โห นี่กันรู้ป่ะ หมวยซื้อเสื้อผ้าสวยๆไว้เตรียมไปเที่ยว แต่กันทำให้แผนหมวยพังหมดเลยอะ
กันขอโทษนะหมวย กันไม่อยากให้มันเป็นแบบนี้จริงๆอ่ะ พอกันได้งานใหม่แล้วอ่ะ เดี๋ยวเราไปเที่ยวกันเหมือนเดิมนะ
เลิกมาขายฝันให้หมวยดีใจได้ละ รู้ตัวปะว่าตัวเองกำลังกลายเป็นคนไม่มีอนาคตไปแล้วอะ เราเลิกกันเถอะ
เดี๋ยวก่อนสิหมวย หมวย
เอาน่ะไอ้การช่วงเนี้ยแกโฟกัสกับการหางานใหม่ก่อนเถอะ แล้วแกไอ้หานได้งานใหม่บ้างยัง
ยังเลยว่ะ แล้วแกอะ
ฉันก็ยังเหมือนกันอะ
ทำไมมันซวยแบบนี้วะ การงานกำลังจะไปได้ดีแท้ๆต้องมาตกงาน แถมแฟนฉันยังทิ้งอีก
ชีวิตมันก็แบบนี้แหละเพื่อน กินก่อนสิ เดี๋ยวหมูกระทะมันก็เยียวยาเราเองอะ
ใช่แล้ว
อะไรของแกไว้กัน ตกใจหมดเลยเนี่ย
ฉันจำได้ว่าฉันมีเงินเก็บที่จะแต่งงานกับหมวยอยู่
อ๋อเหรอ ดีใจด้วยนะ นี่คืออะไร ยังมาขิงผู้ฉันเนาะ
ไม่ใช่ ฉันว่าจะชวนพวกแกมาเปิดร้านหมูกระทะต่างหาก
ฮะ นี่แกเพี้ยนปะเนี่ย พวกเราเพิ่งตกงานกันเองนะเว้ย จะเอาเงินที่ไหนมาเปิดร้านวะ แถมฉันกับไอ้นัทอ่ะก็ไม่มีความรู้ด้านหมูกระทะด้วย
ใช่
พวกแกฟังฉันนะ ที่ฉันเลือกเปิดร้านหมูกระทะ เพราะฉันกับหมวยไปกินมาหลายร้านมาก ก็เลยได้รู้อะไรหลายๆอย่างมา
ว่า
ว่า
ว่าแหล่งของที่ถูกและดีมีอยู่ที่ไหนบ้าง หมูต้องหมักยังไงให้อร่อย น้ำจิ้มต้องทำยังไงให้ลูกค้าติดใจ
คือฉันก็ไม่ได้อยากขัดแกหรอกนะแต่แกว่ามันเสี่ยงไปไหมอ่ะเราเพิ่งตกงานกันเองนะเว้ย
นั่นสิ ถ้าถามว่าเงินเก็บพวกฉันน่ะมีไหม มันน่ะมี แต่เงินส่วนนั้นน่ะมันสำหรับเป้าหมายในชีวิตพวกฉัน
แต่เท่าที่ฉันประเมินดูแล้วอ่ะ ธุรกิจเนี้ยมันทำให้พวกเราไปถึงเป้าหมายทุกคนเลยนะเว้ย
แล้วเป้าหมายของแกคืออะไรไว้กัน
ฉันอยากมีร้านหมูกระทะที่มีชื่อเสียงโด่งดัง เพื่อให้หมวยกลับมาหาฉัน แค่นั้นเลย
นี่แกทำอะไรอ่ะ
อ่ะปากกาด้วย
สัญญาร่วมกันเปิดร้านหมูกระทะ ระหว่างนายกันตพงษ์เจริญสุข นายดัดนัยแซ่ลิ้ม และนายห้าวหาญชาญชัย โดยที่ใครออกจากโปรเจกต์นี้ก่อนถึงเป้าหมายของตัวเองที่ตั้งไว้ จะต้องชดเชยค่าเสียหายให้คนที่เหลือ คนละห้าแสนบาท แกเอาจริงปะเนี่ยไอ้กัน
ก็เป็นหลักประกันไง ว่าฉันจะไม่หนีจากโปรเจกต์นี้แน่นอน
ฉันเชื่อในตัวแกนะไอ้กันคนอย่างแกอะถ้าจะทำอะไรแล้วแกเต็มที่แน่นอน
อืม เอาให้ดีนะเว้ย อย่าให้เจ๊ง ไม่งั้นพวกเราสามคนน่ะไปนอนใต้สะพานลอยแน่
ฉันขอบใจพวกแกสองคนมากเลยนะเว้ย ที่มั่นใจในตัวฉันอะฉันรับรองว่าฉันจะไม่ทำให้พวกแกผิดหวังแน่นอน ร้านเรานะครับ คิดค้นสูตรการหมักหมูกันเองเลย รับรองได้เลยว่าหมูของเราเนี่ยจะนุ่มหอมอร่อยแน่นอนครับ
มาครับเรามาชิมกัน จัดไปคำโตครับ อืม อย่างนุ่มอะครับทุกคน
คุณลูกค้าจะรับอะไรเพิ่มไหมครับ
ไม่แล้วค่ะ เดี๋ยวเก็บตังค์ได้เลย
ทั้งหมดก็สองร้อยเก้าสิบเก้าบาทครับ
เป็นสแกนจ่ายนะคะ
ได้ครับ
นี่นะคะ
ขอบคุณครับ
มันอาจจะดูเวอร์นะคะ แต่ว่าหมูกระทะร้านคุณอร่อยที่สุดเท่าที่ฉันเคยกินมาเลยค่ะ
ขอบคุณมากเลยนะครับ คุณเองก็ชอบกินหมูกระทะเหมือนกันเหรอ
ใช่ค่ะ ฉันชอบกินหมูกระทะมาก จนเพื่อนฉันนั้นไม่ไปด้วยแล้วค่ะ
ครั้งหน้าก็อย่าลืมชวนเพื่อนๆคุณมาด้วยนะครับ เขาอาจจะติดใจรสชาติหมูกระทะร้านผมก็ได้
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
อะไร ฉันก็แค่บริการตามปกติปะ
พวกเรายังไม่ได้ว่าอะไรแกเลยเนาะไอ้หาน
อืมทำเป็นร้อนตัวไปได้
พอเลย แล้วพวกแกหายไปไหนมา ทำไมไม่มาช่วยฉันเก็บโต๊ะ
ก็พวกฉันสองคนอ่ะกำลังเช็คกระแสร้านเราอยู่ แกรู้ป่ะ ตอนเนี้ยร้านเราอ่ะลงเพจใหญ่หลายเพจเลยนะเว้ย
เฮ้ย จริงเหรอวะ
ก็เออดิ
หมวย
ที่แท้ร้านนี้ก็เป็นของแกเองเหรอ ก็เหมาะแล้วนี่ ร้านห่วยห่วยสำหรับคนห่วยห่วยแบบแก
อ๋อ จำได้แล้ว พวกแกคือคนที่เคยทำงานที่บริษัทพ่อฉันนี่
หมวยว่าเราไปกินร้านอื่นกันดีกว่าค่ะนาย อย่าไปกินของห่วยๆจากคนห่วยๆแบบนี้เลย
เฮ้ยกันอย่าไปเสียใจกับคนแบบนี้เลยเว้ย
จริง คนดีๆมีอีกตั้งเยอะ แกอย่าไปสนใจเลย
แต่ผู้หญิงคนนั้นอ่ะเป็นเป้าหมายที่ทำให้ฉันมาเปิดร้านหมูกระทะเลยนะเว้ย ฉันว่าฉันทำร้านนี้ต่อไปไม่ไหวแล้วว่ะ
เฮ้ย ไอ้กัน
เอ่อได้ครับ ครับ ที่ตึกไฟพีเอ็มตอนสิบโมงใช่ไหมครับ เออครับ ได้ครับ สวัสดีครับ
เรียบร้อยค่ะ
ขอบคุณนะครับที่มาอุดหนุน
เอ่อ ฉันขอถามอะไรพวกคุณหน่อยได้ไหมคะ
ได้ครับ
เพื่อนของคุณอีกคนนึงเขาหายไปไหนแล้วคะ
อยู่นี่ครับ
ไอ้กัน
ผมไม่ได้หายไปไหนหรอกครับ แค่ไปจัดการเรื่องของตัวเองนิดหน่อย
นี่แกกลับมาเพื่อทำต่อใช่ไหม ไม่ได้กลับมาเพื่อบอกลาพวกฉันใช่ปะ
ฉันไม่มีทางจ่ายเงินห้าแสนให้พวกแกแน่นอน
ให้มันได้อย่างนี้ดิวะ
นี่ พวกแกยืนเล่นโทรศัพท์ไปแล้วนะ นี่ต้องให้ฉันเตือนตั้งแต่ที่ทำงานเก่ายันที่ทำงานใหม่เลยเหรอ
นี่ถ้าแกรู้ข่าวนี้เนี่ยนะ แกจะมีอาการไม่ต่างจากพวกฉันหรอก
ข่าวอะไรวะ
ก็ข่าวไอ้นายดิ ตอนนี้มันโดนจับแล้วนะเว้ย ข้อหาเมาแล้วขับ แถมยังติดสินบนเจ้าหน้าที่อีก แบบนี้ก็เกมดีครับ แถมยังโดนขุดมาอีกหลายคดีด้วยนะ
ฉันขอดูหน่อยดิ
<laughs> อาการเดียวกับพวกฉันเป๊ะ
ไงล่ะ เวรกรรมตามทันมันสักทีนะ
นั่นดิ ทีนี้ก็เหลือแต่
กัน ที่หมวยพูดไปวันนั้นหมวยขอโทษนะ นายมันบังคับให้หมวยพูดอะ
พอเหอะหมวย อย่ามายุ่งกับกันเลย
ทำไมอะการ การให้อภัยหมวยไม่ได้เลยเหรอ
กันเขาไม่มีวันให้อภัยเธอหรอก
นั่นไงตัวแม่มาแล้วสินะ
กันเขาไม่เลือกเธอหรอก เพราะว่าเขาเลือกฉันแล้ว
นี่แกมันใครเนี่ย
เขาเป็นแฟนใหม่กันเอง แล้วก็เป็นหุ้นส่วนของร้านนี้ด้วย
นี่จะไม่ให้อภัยหมวยจริงๆเหรอ แต่เราเคยเป็นแฟนกันนะ
ก็แค่เคยปะ งั้นเธอก็ให้กันเลือกสิว่าเขาจะเลือกใคร
ได้
หมวย
เห็นไหม กันเขาเลือกฉัน
กลับไปเถอะ ก็ได้ยินที่พลอยพูดไปแล้วนี่ กันไม่เลือกหมวยหรอก กันเลือกพลอยไปแล้ว
สุดท้ายสองคนนั้นก็ได้รับกรรมที่ตัวเองทำไว้แล้วสินะ